ให้คุณวุฒิคุณเบนลองถามท่านผู้บริหารที่วันนี้ผมเรียนเชิญมาพี่บูนะครับชาติ
ครับ เออเออ
พี่บู
ชายนะครับพยุหนาวีชัยนะครับท่าน
เออ
โอ้โหชื่อเยี่ยม
เป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการนะครับ
ฮะ
ครับ
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ
อ่า
ครับ
ลองไปถามได้เพราะท่านดูเกี่ยวกับสินเชื่อบุคคล
เออ เออ
ว่ามีแคมเปญอะไรน่าสนใจที่จะขออนุญาตขอมาใช้ในช่วงตรุษจีนไหม
อ๋อ อ๋อจะให้เครดิต
ครับ
อ่าอะไรเงี้ยแล้วขอดอกเบี้ยถูกๆหน่อย
อ๋อ
ครับ
อ่า
อะไรเงี้ยเอ็มอาร์
ครับครับก็
อาร์ ลบ
เออ
เออ
ลบสองลบสามได้ไหม
ขอกลางอากาศ
เดี๋ยว
อ่าจะขอกันซึ่งๆเลย
ขอการอากาศเลย
ซึ่ง
นะ
ก็ก่อนก่อนที่ท่านจะมาก็ขอนิดนึง
ซึ่งเหรอ อ่ะ
ผมขอมั่ง
อ่าเชิญเชิญ
โอ้ย
ก็คือตรุษจีนปีเนี้ยก็จะอยากจะบอกว่าปีนี้มันเป็นปีมะเมียปี
อ่ะขอโทษค่ะ
ครับ
ที่ชงจริงๆก็คือปีชวดพศเนี่ยนะที่ชงตรงนะคือสองสี่เก้าหนึ่งกับ
ฮะ ครับ
อ่า
สองห้าหนึ่งห้า
ครับ
สองห้าหนึ่งห้าค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อส่วนปีมะเมียชงดวงตัวเองก็คือสองสี่เจ็ดสามกับสองห้า
อืม
อืม
สามสาม
ครับ
ค่ะ
ปีเถาะกับปีละกาที่ชงอ้อมๆอ่ะนะก็คือรุ่นพศสองสี่แปดสองกับสองห้าศูนย์หกปีเถาะนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วก็สองห้าสี่สอง
ฮะ
อืม
นะฮะส่วนปีละกาก็คือ
ปีไก่เราเนี่ยนะฮะ
เอ่อปีไก่สองสี่หกสี่
อืม
อายุเก้าสามแล้วหรือสองห้าสองสี่สามสาม
โอ้ที่ชงเต็มๆเลยใช่ไหมครับโอ้
ที่ชงเต็มๆชงชงเฉียวเฉียว
อืม
ครับแต่เรื่องพวกนี้ไม่เชื่อไม่ได้นะ
ค่ะ
อ่า
วันก่อนเนี่ยพี่ที่ผมแบบให้ช่วยวิ่งงานให้อ่ะ
ค่ะ
ยังมาหาผมวันที่วันที่หกเลยนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
เออไม่วันวันที่สี่มารับงานที่ที่เราให้ช่วยวิ่งให้
ฮะ ฮะ
มาเจออีกทีหนึ่งวันที่แปดอ้าวแขนหักเขาบอกเพิ่งไป
หึ
อืม
ไปเกิดอุบัติเหตุวันที่หก
ครับ
โอ้โอ้โหเข้าเคราะห์เลย
อืม
อืม
โอ้มันแปลกเหมือนกัน
เห็นไหม
แปลก
ก็เรียก
นะแบบ
เหมือนกัน
ว่าชีวิต
คือคือไม่เชื่ออย่า
บาง เออ
อ่า
ลบหลู่
นี่พูดถูก
อย่างปีที่แล้วอะอากูผมอะโดนไปสองเด้งเลย
ใช่ไหมคุณคุณเบน ครับ
เด้งต้นปีพอรับปีหมูเลยไงเขาเกิดปีหมูอ่ะ
ทำไม
ปีกุล
โอ้มอไซค์ล้มอีก
อ๋อ
เออ
แป๊บหนึ่งมาไปชนกับรถตู้อย่างเงี้ยอืม
นี่คุณเฮาเล่าอย่างนี้นึกถึงพระราชนิพนธ์สมเด็จพระญาณสังวรนะชีวิตนี้น้อยนักแต่สำคัญนักทำให้ดี
ครับ อืม เออ
โอ้ครับ
ฮะ
ครับ
ครับเดี๋ยวกำลังประสานกับท่าน
เอ่อแล้วก็เอา
ค่ะ
อีกสอง
เอาต่ออีกนิดนึงอีกสอง
เชิญเชิญครับ
ครับก็คือว่าปีนี้เอ่อชัยสิงเอียะเข้าข้าวตรุษจีนอ่ะแล้วเดี๋ยวจบละก็คือปีนี้ชัยชัยสิงเอียะเนี่ยจะมาก็คือทิศ
ครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
อ่าทิศ
อ๋อ
มามา
ใต้นะฮะ
สาธุอ๋อเทพเจ้าแห่ง
ทิศไหน
ครับแอนเช่าลาบ
โชคลาภใส่ชิงเยะ
แช่สิ่งเอี้ยะ
อ๋อใส่ชิงเอียะอ่า
ชัยสิงเอียะ
ครับ
ปีนี้ก็จะมาทางทิศใต้
ทิศใต้ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ไหมเวลาที่เราควรไหว้ก็คือประมาณเอ่อ
อ๋อ กี่โมงดี เอาเลิกทั่วๆไป
เออ
เรื่องทั่วๆไปไงฮะทั่วๆไปก็คือหลังเที่ยงคืน
เราจะไหว้ท่าน
หลังเที่ยงคืนนะครับ
ถึงยี่เอ่อถึงบัดตี
อืม
ตีหนึ่งก็คือ
หนึ่งตีหนึ่งสี่
อ๋อท่านจะเสด็จลงมา
ฮะ ท่านเสด็จลงมารับพอเราต้องรีบไหว้
ครับใช่ ใช่ครับ
ตีหนึ่งเหรอวันไหนอีกทีสิ
คนจีนเขาจะเวลาจุดธูปต้องรีบไหว้ไหว้ไม่ต้องนาน
อีกทีสิวันไหน ละฮะ
ก็ประมาณ
ให้ท่านรีบมาให้ท่านมาโปรดเสร็จแล้ว
อ๋อแล้วเราก็ขอ
ใช่ใช่
เราไหว้เสร็จแล้วเอา
พรท่านเลยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เข้าบ้านเลย
วันไหนวันไหนพี่แหม
วันเอ่อตีหนึ่งนะ
ตีหนึ่งวันไหนนะ
ครับ
เดี๋ยวนะเอ่อตีหนึ่งถึงตีสองห้าเก้า
เออ
วันที่หนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
วันที่วันต้องไหว้เป็นเอ่อเช้าวันที่สามเอ็ดนะฮะ
หรือว่า วันที่สามเอ็ดหรือเปล่า เช้าวันที่สามเอ็ดใช่ไหม
เช้าสามสิบเอ็ด
ทุกทีเราจะไหว้คืนวันที่สามสิบคือคืนส่งนะฮะแต่ว่า
อ๋อครับ
อ๋อเช้าสามเอ็ดเนาะ
ปีนี้ก็เป็นครับเช้าสามเอ็ดนะเวลาตีหนึ่งถึงตีสอง
ครับ
ตีหนึ่ง
ห้าเก้า
อ่
ครับ
เป็นฤกษ์เบิกฟ้า
า ฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็ยกมือไหว้ท่าน
ครับยกมือไหว้ท่าน
แต่ว่าอันนี้ขอพอเรียบร้อยขอเงินแล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบปีชงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คุณวุฒิแนะนำได้ว่าไปที่วัดเล่งน้อยยี่ก็ได้
ขอเงินขอทอง อ่าอ่าอ่า
ครับ
ไปไหว้
ค่ะ
ไทซ่วยเอียะ
ครับ
นะฮะเผื่อโชคชะตาราศีอะไรไปปออุ่งให้ปออุ่งทั้ง
เออ
อืม
ปีหรืออะไรอย่างนี้ก็ดี
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ ครับแล้วก็มีสวดมนต์ให้มีพระจีนมีอะไร
ก็ อ๋อ
อืม
ที่วัดมังกรก็ได้หรือไปเทพเจ้าใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ฮะฮะ
ก็คือว่าเราไป ไปขอว่าเอ่อไหว้อะไรเทพชัยอะไรนะไทยซวยเอียะเอ่อที่
ไทย ไทยซ่วยเอียะ เทพเจ้าที่คอยดูอ่า
อืม
แล้วใครที่
ดูดวงดูดูปีเกิดของแต่ละท่าน
ครับ ก็ เอ่อใครที่
ค่ะ
ฮะ
เดินชงเชิงอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าอย่าไปซีเรียส
ครับ อ่า
ทุกอย่างมันก็ต้องมีมีนั่นนะฮะ
เพราะว่ามัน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 ถ้าถ้าวันเราจะหลีกเลี่ยงการชงเลยอย่างคุณวุฒิคุณเบนเนี่ยเราก็อย่าไปใกล้อย่างที่อ่าใกล้ๆ
ครับ ค่ะก็อย่าเอาน้ำแข็ง
อ่า
กระติกน้ำแข็งหรืออะไรที่เราคุยกันเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ชง
นี่แหละค่ะคุยสบายมิสเตอร์เฮา
ใช่ไหมฮะไม่งั้นคุณวุฒิคุณเบนก็ต้องชงทั้ง
แต่มีสาระนะ
ใช่
คืนอะไรเงี้ยชงให้
อ่
ใช่
ผู้ใหญ่ชงให้หัวหน้าชงให้ผู้ใหญ่
า แล้วตอนนี้คุณจะชงให้ทุกคนได้สินเชื่อใช่ไหม
เออ
ครับ
ครับ
ให้ดีดอกเบี้ย
เพราะว่าจะได้ขอมาใช้ช่วงตรุษจีน
น้อยๆใช่ไหมพี่
เออ
เนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่
ฮะ
อ๋ออ๋อถ้าไม่มีดอกเบี้ยเลยก็จะดีนะ
เดี๋ยวเรา โอ้ยต้องต้อง
ฮะ
อ่า
ถามว่าเปลี่ยนจากดอกเบี้ยเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เออ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปถามอ่าพี่บูพี่บูนะครับ
ได้ป่ะ ถามใครอ่ะถามใครอ๋อพี่บู
อ๋อเลยครับ
ท่านชาติชายนะครับพยุหนาวีชัยนะครับท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการนะครับธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับ
ครับ
ขออนุญาตไปทักท่านชาติชายนะครับสวัสดีครับท่านชาติชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณเบนคุณวุฒิคุณเภานะครับ ทั้งสามท่านเลยครับแล้ว
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ก็ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะพี่บูค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่บูครับพอดีอยากจะมาขอแคมเปญที่เอาไปใช้ช่วงตรุษจีนนะครับท่านครับพอจะมี
ครับผม ครับยินดีครับ
อ่า
แคมเปญอะไรน่าสนใจไหมครับเกี่ยวกับสินเชื่อบุคคลหรือ
อ๋อครับ
ครับ
บัตรเครดิตครับ
ครับ จริงๆ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ
โอ้โห
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อช่วงตรุษจีนหรือช่วงนี้เนี่ยนะครับ
ครับท่าน
ครับครับ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไปห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเจอส่วนลดโดยใช้ point บัตรเครดิตไปลดได้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
อืม
เอ่อเอาบัตรเครดิตเนี่ยทุกคนจะมี point อยู่นะครับ
ครับ
สามารถเอาไปลดได้ ถ้าเป็นวันศุกร์ได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ วันธรรมดาได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับ
้
และ
อืม
ครับ
ถ้าเป็นวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
อ่าก็จะสามารถได้ได้คะแนนถึง สิบสี่ เท่าเลยนะครับ
โอ
เช่น
้
อืม
จ่ายครบพันบาทเนี่ยได้ point ไป สิบสี่ เท่าจากที่ได้ปกตินะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เรียกช่วงตรุษจีนหรือช่วงที่
อืม
เดือนกุมภาพันธ์นี่ก็จะได้
ครับ
point มากมายนะครับ
ครับ
ส่วนที่ตรุษจีนที่พารากอนเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ครับก็จะมี มีการมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน
โอ
สำหรับซื้อสิ้นค้าตั้งแต่วันที่
อืม ครับ
ยี่สิบสี่ มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
โอ
ครับ
อัน้เนี้ยมีช่วง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนสามารถผ่อนได้โดยไม่เสียดอกเบี้ย
ครับ
นะครับ
อืมครับ
โอ้โห
แล้วก็ยังรับคะแนนพวก Reward Point
ครับ
สูงสุดได้ถึงหมื่นคะแนนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
หมื่นคะแนนเนี่ยได้รับคะแนนสะสมพันคะแนน
โอ
สูงสุด้ได้ถึงหมื่นคะแนน ปกติ เราจะได้ร้อยบาทได้ได้แค่ยี่สิบห้า point นะครับ
อืมครับ
อืมครับ
แต่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ได้หมื่น ใช้หมื่นบาทได้ได้ได้พัน
อืม
point นี่ก็ต้องเรียกว่าสิบบาทสิบหนึ่ง
ครับ
point นะครับ
โอ้โหครับ
อืม
ครับ
ครับ
นอกนั้นก็ยังมีมากมายนะครับที่ที่มีเอ่ออย่างอย่างโปรโมชั่นของสินเชื่อบุคคลเนี่ย
โอ้ครับ ครับ ครับท่านครับ
ก็ยังมีเอ่อช่วงนี้เนี่ยนะครับเราเราให้ท่านร่วมสนุกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ
ครับ
โปรแกรมก็น่ารักน่ารักนะครับ เรียกว่าแต่งงานกันนะนะครับ
<laughs> ครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อ๋อ
อืม
พฤศจิกายนจนถึง
ค่ะ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
โอ้ครับ
คือใครที่สมัครและใช้บริการนี่ก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมสนุกนะครับในในการที่จะส่งคลิปประกวดคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ได้รางวัลไปเที่ยวมาลดีฟนะครับ
ครับ ครับ โอ้ ครับ
สองรางวัลแล้วก็จะไป เที่ยวทางภูเก็ตหรือเชียงใหม่ก็ได้มันมีโปรแกรมท่องเที่ยวมากมายเลยครับ
ครับ โอ้โหครับ
ครับอ๋อ
อย่างนี้อย่างอย่างช่วงตรุษจีนที่พารากอนนี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนนี้ยังได้ส่วนลดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยไหมครับท่านครับอย่างเช่นถ้าไปวันศุกร์อะไรเงี้ยครับ
ด้วยครับด้วยครับได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อเหรอครับพี่
ครับ
อืม
พี่บูครับโอ้โห
ถ้าเกิดเราใช้ point นะครับเรามี
ครับ
point ทุกคนจะมี point สะสม
ครับ
ที่ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยถือว่า point เรามีมูลค่ามากเลยนะครับสามารถที่จะไปแลกตั๋วเครื่องบินการบินไทยหรือ
โอ้ครับ ครับ
เอ่อแอร์เอเชียอะไรพวกนี้ก็
ครับ
ก็สามารถแลกได้นะครับหรือว่าจะมารับเป็นส่วนลด
โอ้ ครับ
ที่ห้างไม่ว่าจะเป็นพารากอนเซ็นทรัลโรบินสันเนี่ยวันธรรมดาได้ส่วนลดสิบสองวันวันศุกร์เนี่ยได้สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรียกว่า
ครับ ครับ โอ้
point เราสามารถใช้อะไรมากมายแล้วก็สามารถที่จะบางทีไปทานก็พัน
ครับ
point ร้อยบาทปกติเนี่ยก็จะมีอยู่
อืม โอ
นะครับ
้
ครับ อืม
คุณวุฒิเชิญครับ
ค่ะ อ่ะพี่วิวก่อนพี่วิวก่อนอ่ะ
ก็เหมือนว่าเออถ้าเผื่อเราเรามี
พันพอยต์เนี่ยชอบร้อยบาท
พันพอยเนี่ยนะก็ก็ตกเห็นตะกี้คุณบูบอกสิบสิบพอยต่อเออห้านะพันพอยต่อ
เดี๋ยว
พัน point ร้อยบาทครับ
สิบบาท
พันพอยต์ร้อยบาทอย่างนี้เราไปใช้อย่างร้านอาหารปกติได้ไหมครับหรือว่าต้องโคกับที่ทางของ
ร้อยบาท เออ แล้ว เออจะถามว่าครับ
เอ่อโดยส่วนใหญ่อาจจะต้องโคกับที่แบงค์ร่วมรายการด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเกือบทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น
วง ครับ อ๋อครับพี่บูครับ
ร้านอาหารอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าได้เป็นลูกค้าที่เป็นสถานที่รับบัตรของธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะได้โปรโมชั่นเป็นส่วนใหญ่ซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม
ครับ
ร้านค้ารับบัตรเนี่ยเรามีประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นร้านค้าซึ่งก็
ครับ โอ้โห อืม
มีทั่วทั่วประเทศนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นเราเป็นอันดับหนึ่งซึ่งเรา
ครับ อ๋อ
เรามี market share อยู่ประมาณสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้โห
ปัจจุบันบัตรต่างๆมารูดผ่านธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ครับท่าน
ประมาณ สี่แสนกว่าล้านต่อปีนะครับ
โอ้โหครับ
ก็นับว่าค่อนข้างจะเยอะมากเพราะเรามีร้านกระจายไปทั่ว
โอ้ครับ
นะครับ
โอ้ค่ะ
อืม
อย่างนี้ขอเป็นความรู้อีกนิดนึงอะนะครับว่าและเราได้อะไรครับอย่างนี้อ่าบางทีเราใช้ point ไปลดอีกตั้งสิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าสิบสี่เท่าวันวาเลนไทน์หรือวันธรรมดาสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วทางกสิกรได้อะไรอะครับท่านครับพี่บูครับ
เออ
อ๋อครับคือแบบนี้นะครับต้องเรียนว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราได้รายได้จากร้านค้า
ครับ โอ้ครับ
เวลาเราไปรูดบัตรนะครับร้านค้าก็จะ
อืม
ครับ
ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้เรา
ครับ
เราก็เอาค่าธรรมเนียมเหล่านั้นเนี่ยมาแปลงเป็นเป็น
อ๋อ
point นะครับ
ครับครับ
โอ้ครับ
แล้วก็เก็บสะสมไว้ในให้แต่ละบุคคลนะครับแต่ละบุคคลก็จะมีมี
ครับ
portfolio ของตัวเองแหละเก็บไว้
โอ้ครับ
จะใช้เพื่อไปแลกสินค้า
อืม
หรือครับรับเป็นส่วนลดหรือจะเป็นแลกตั๋วเครื่องบินอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนก็จะมีเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้าน point ก็มีนะครับ
โอ้ครับ
ครับ
อืมนะครับ
เพราะว่าเขาซื้อสินค้าทุกๆยี่สิบห้าบาทเนี่ยเ
ครับ
อืม
ขาก็จะสะสมได้หนึ่ง point นะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ครับ และบางครั้งเรามีเอ่อได้ double point บ้าง
ครับ
อ่าสามเท่าบ้างอย่างตะกี้นี้ผมเรียนวาเลนไทน์เราให้ถึงสิบสี่เท่าบ้างเลยนะครับ
อืม อืมครับโอ้
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็แต่ละคนเนี่ยมีการสะสม จริงๆแล้วเรามีลูกค้าที่สะสมเป็น
อืมครับ
point เนี่ยกับธนาคารกสิกรไทยนี่ประมาณหมื่นกว่าล้าน
ครับท่าน
point ครับ
โอ้โห
โอ้
เพราะงั้นหมื่นกว่าล้าน point นี่ก็มีค่าสามารถไปแลกอะไรก็ได้อันนี้ก็เป็นจุด้แข็งของบัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทยซึ่ง
ครับ โอ โอ้ครับ
หลายๆค่ายอย่างปัจจุบันเนี่ยหนังสือ Marketeer เนี่ยเขาก็
ครับท่าน
มีการทำ survey แล้วก็โหวตให้บัตรเครดิตกสิกรไทยเป็นบัตรที่มีโปรโมชั่นดีเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้ ครับ
อืม
ก็ต้อง ยอมรับว่าเราเนี่ยมีโปรโมชั่นทุก ทุกอุตสาห
ครับ
เราเรียกว่าทุก sub segment หรือทุกทุก category ของของการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งหรือว่า dining ก็คือการรับประทานอาหารหรือ
โอ้ครับ
อืม
traveling เรื่องการท่องเที่ยวหรือเรื่อง
ครับ
health and beauty คือเรื่องสุขภาพและความสวยงามพวกนี้จะเห็นว่าทุกหมวดการจับจ่ายใช้สอยกสิกรไทยจะมีโปรโมชั่นไปทั่วนะครับ
ครับ อื
อืม
ค่ะ
มโอ้โห
ก็พอคุยกันสองสามคนเนี่ยนะคะพี่ชาติชายหรือพี่บูนะคะก็มาจาก
ครับ
ครับ
กสิกรไทยผู้ใหญ่เลยทีนี้เป็นอยากทราบอย่างนี้ค่ะแหมพอคุยแคมเปญที่คุณถามเนี่ย
ครับ ฮะต้องถามพี่บู๊เลย
นำร่องนี่ดีนะคะพี่รู้พี่บูขอโทษค่ะทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าภาพรวมเนี่ยพี่บูมองว่าทิศทางเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยพี่บูพี่บูช่วยวิเคราะห์ในภาพรวมนิดนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
เพราะว่า
การใช้จ่ายบัตรด้วยจะ
ครับผม
เออเพราะว่าเมื่อวันก่อนเบนได้ยินแบงก์ชาติเนี่ยจะพูดเรื่องการสำรองเงินสดวันรับตรุษจีนพอ
เยอะไหมครับ
อ๋อนั่นนั่นสำรองตรุษจีน
เห็นพี่พูดตรุษจีนด้วยนะคะแล้วก็แบงก์ชาติเรื่องเงินอะไรต่างๆคราวนี้เงินในกระเป๋าประชาชนเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมไอ้แคมเปญน่ะมันดีนะ
ครับ
ฮะ
แต่ก็อยากจะฟังทิศทางเศรษฐกิจว่ามัน
ครับ
อ๋อ
จะเป็นยังไงปีนี้ค่ะ
ครับ
ต้อง
เชิญค่ะพี่
ครับผม
เรียนเชิญพี่บู๊
ค่ะ
ครับคือ
หน่อยครับ
จะได้เตรียมตัวกันถูกค่ะ
แบบนี้นะครับ ครับในปีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยอยู่ในภาวะชะลอตัว
ครับ
อาจจะเกิดจากสาเหตุภายในประเทศเองก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ความไม่สงบเรียบร้อยทางด้านการเมืองภายในประเทศเนี่ยก็ทำให้กำลังซื้อเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็อาจจะมีการชะลอการตัดสินใจเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
อืมค่ะ
เกิดจากภาวะที่ไม่แน่นอนบางทีเขาก็ต้องสต็อก
อืมครับ
สตางค์ไว้ก่อนเผื่อ
อืมครับ
อืม
ยามฉุกเฉินจะได้มีใช้
อืม
ครับ
ในสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นเนี่ยก็เกิดการชะลอการตัดสินใจไม่ว่าจะ
อืม
ในหมวดของการบริโภคปกติก็ดีหรือหมวดสินค้าฟุ่มเฟือยนี่จะโดนก่อน
ครับ
อืม
อืม
อสังหาริมทรัพย์รถยนต์ก็จะตามมา
ครับ
ที่จะมีการชะลอการตัดสินใจแล้วก็การซื้อเพราะว่า
ครับ
มันมี มูลค่าสูงนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงตัวแปรตัววัดที่จะใช้วัดเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับท่าน
คือเรื่อง
ครับครับ
จี ดี พี
โอ้
จี ดี พี
ครับ
ค่ะ
ประเทศไทยในปีที่แล้วก็เรียกว่าตกต่ำนะครับต่ำกว่า
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ในปีนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนักหลายๆค่ายวิเคราะห์ไว้นะครับว่าถ้าในแง่ดีเนี่ยอาจจะอยู่ที่
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
โอ้
อืม
แต่ถ้าในแง่แย่สุดๆคือการส่ง
อืม
ครับ
ออกก็มีปัญหาด้วยอาจจะมีอัตราการเติบโตเหลือแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
อืม
นะฮะซึ่งก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้อยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
โอ
ก็ยังป้ระคับประคองเศรษฐกิจไทยได้
โอ
อ๋อค่ะ
นะครับเพ้ราะงั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปีนี้มีการจับจ่ายใช้สอยอาจจะตกถดถอยจากปีก่อนซึ่งวิเคราะห์ว่าปีที่แล้วเนี่ยอัตราการขยายตัวของการบริโภคในการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมีอัตราการเติบโตอยู่ประมาณ
อืม ครับ
สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ปีนี้น่าจะโตประมาณ
อ๋อค่ะ
สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง้
โอ
อืม
ก็ มีการชะลอการเติบโตลงเล็กน้อยแต่ผมเรียนแบบนี้นะครับว่าการจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรเครดิตเนี่ยที่ตะกี้ได้ถามว่าแล้วได้อะไรจริงๆ
ครับ ครับ อืมครับ
อืม
แล้วผู้บริโภคได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใช้เป็นก็คือว่าหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปใช้เนี่ยเราจะได้
โอ้ครับ ครับ
point ได้โปรโมชั่น
อืม ครับ
แล้วก็ยังได้ credit term อีกสี่สิบห้าวัน
โอ
แล้วเวลาครบสี่สิบห้าวันเราก็จ่ายเงินสด
้ครับ
ค่ะ
แทนที่เราจ่ายเงินสดวันนี้ไม่ได้อะไรเลย
โอ้ ครับ อื
อืม
เรารอจ่ายอีกสี่ห้า
ม
อ๋อนี่คือข้อดีเนาะ
วันเราก็ได้โปรโมชั่นได้ point ได้อะไร
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
สะสมได้เยอะแยะเลย
โอ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าใช้เป็นแล้วแล้วก็จ่าย
้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นภาระแก่ผู้บริโภคแต่ผู้บริโภคบางคนเนี่ยถ้าแบบว่าใช้แล้วเนี่ยไม่พร้อมที่จะจ่ายก็มีทางเลือกที่จะจ่ายแค่
ครับ โอ้ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
แต่อันนั้นก็ต้องเสีย
อืม
อครับ
ดอกเบี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ครับพี่บู
อ๋อ
ในอัตราที่สูงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อปีดังนั้นก็เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคว่า
อ๋อ ครับ
โอเคอยากจะ ผ่อนหรืออยากจะซื้อเงินสดแต่ถ้าซื้อเงินสดเราก็แนะนำว่าเราซื้อด้วยบัตรเครดิตนะแล้วพอครบกำหนดก็จ่ายเต็มนะครับอัน
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
นี้ก็ก็เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคครับ
โอ้
ค่ะ
อย่างนี้ขอทิ้งท้ายนิดนึงครับพี่บูครับและอย่างนี้ปีนี้แคมเปญน่าจะออกมาดุเดือดไหมครับเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของภาคประชาชนเราอะครับท่านครับ
ครับคือคิดว่าปัจจุบันมีการแข่งขันกันมากนะครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยต้องเรียกว่าเป็นผู้นำด้านบัตรเครดิตเรามียอดจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
ครับ อืมครับ ครับท่าน
เป็นอันดับหนึ่งปีที่แล้วประมาณ
ครับ
สองแสนสี่หมื่น
ครับ
ห้าพัน ล้านนะครับ
โอ้โหครับท่าน
ปีนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ถึง สามแสน ล้านเพราะงั้นเนี่ย
โอ้โห
เราก็คงจะต้องมีโปรโมชั่นจริงๆเราจะมีโปรโมชั่นประมาณสัก
ครับท่าน
วันประมาณวันที่สาม
โอ้โหครับ
กุมภาเนี่ยนะครับจะมีโปรโมชั่นใหม่ของธนาคารกสิกรไทยออกมาซึ่งก็จะน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับหมวด
โอ้ครับท่าน โอ้โห ครับ อืม
อืม
การท่องเที่ยวภายใน
โอ้ครับ
อาค่ะ
ประเทศ
โอ
เราอยาก้จะสนับสนุนให้คนท่องเที่ยวในประเทศเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคต่างจังหวัดเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดในกรุงเทพเราเอามาพาดนะครับไม่สามารถที่จะทำมาค้าขายได้เนี่ยก็อยากให้เศรษฐกิจไทยในต่างจังหวัดเดินนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีโปรโมชั่น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ก็รอติดตามวันที่สามมกราคมเอ้ยสามกุมภา
สาม
โอ้
นะครับ
กุมภาค่ะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บูชาติชายมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนในรายการนะครับโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญอีกนะครับ
อืม
ครับยินดีครับ
ยังมีประเด็นที่อยากจะเรียนถามพี่บูเยอะแยะเลยนะครับโอกาส
พอดีประเด็น
ได้
หน้าเชิญ
เรื่อง
ครับ
นะครับ
อัตราดอกเบี้ยเรื่องค่าเงินบาท
อ่าเดี๋ยวโอกาสหน้า
ขอบ
โอกาส
เนาะ
ขอบพระคุณมากๆ
หน้าเลย
พี่พี่บูนะมาคุย
เลยนะครับพี่บูครับ
ครับผมครับ
กันใหม่
ครับ
ยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ได้
ครับ
พี่ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีนะครับพี่บูนะครับชาติชายนะครับพยุหนาวีชัยนะครับท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะครับสายงานธุรกิจลูกค้าบุคคลและเครือข่ายบริการนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับใครๆตั้งให้ท่านเป็นโหรเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
ท่านสุดยอดและเป็นผู้ใหญ่ใจดีด้วย
โอ้โห
ครับ
อ่า
นะฮะและท่านรู้ทุกเรื่อง
อ่า
ครับ
เสียดายเวลาเราน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอเรียนเชิญพี่บูใหม่
เนี่ยวันหลังนะโอกาส
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับบกแป๋วเราพี่แป๋ว
อืม
ครับ
เราพี่
อ๋อพี่แป๋วหนังสือพิมพ์บ้านเมืองอ่า
พี่บกใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจบ้านเมืองผู้ใหญ่ใจดี
อ่า
เศรษฐกิจอ่า
อีกท่านหนึ่งนะครับสัก
ครับ
ค่ะ
ครู่นะครับ